ใช้จ่ายในวัด สร้างบนเลยนะ เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจตรงนั้นไม่มีใครได้เท่าเราที่ทำให้พระตรงนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นได้มันอยู่ที่ครอบครัวของเราแล้วก็นี่ บอกกี่ครั้งก็นี่สร้างคนให้ ดังได้ให้รวยได้หลวงพ่อจะพูดประจำถ้าน้องผมไปตั้ง <laughs> เอง คุมคนไม่อยู่นะ <laughs> คนที่คุมคนอยู่เนี่ยเหนื่อยยากลำบากรถไม่มาเครื่องเสียงไม่มาอะไรไม่มาอู้รองหงุดหงิดนะ ใช่ อิมังสัจจวาจังอธิฐามิทุติอิมังสัจจวาจังอธิฐามิตติอิมังสัจจวาจังอธิฐามิให้รักษาสัจจะไว้ด้วย
อืม
อยู่น้องกัน ผู้บารมี
ใครมาเรียกไปไหนก็อย่าไป
อืม
อดทนอดทน
เอออดทน <laughs>
<laughs>
ปูสะกดไว้แล้วปูสะกดไว้แล้วจบ
เนาะดีใจที่มาทั้งทีมเลยวันนี้ทีมงานทั้งหมดเลยดีใจแล้วก็เย็นนี้ก็ไปแสดง
ไม่เป็นไร
ใครจะกลับก่อนบอสก็ให้กลับไปได้เพราะเขาจะไปถ่ายทีมงานที่บุรีรัมย์ถ้ายังไม่กลับก็ อยู่ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง คุย ให้เขาถ่ายรูปศิษย์หลวงพ่อเขาอยากถ่ายก็ให้เขาถ่าย นะเขาถ่ายรูป
คือให้แน่
หลวงพ่อจ๋าชอช้างอยู่ในน้ำมนต์จ้า
เอา
ขอดังๆครับพอกานต์ชัยขอดังๆ
ช้างมิวสิกพญาช้าง
เอาให้ผมชอช้างมิวสิกหลวงพ่อ แฟนขาช้าง
เอาผมลงนะ ได้ บอกช้างเขาช้าง ว่าลำโพงมันขาดหมดเลยใช้ไม่ได้ ลำโพงขาดจริงๆเพิ่งเก็บ
จะได้รีบมาใช่ไหมหลวงพ่อ
ที่วางบอสวาง
เครื่องบ่ติดว่าจั่งซี้เนาะมีเหยียบมิดเลยเนาะ เครื่องเจ้าบ่ดัง เครื่องเจ้าบ่ดังว่าติ
หวาน หวานเลย ไปยกพระออกนะครับผมได้พูด ฮะ ได้ ตั้งมา
ไปคณะ อ้าวคุณอามไทยรถแห่มาแล้ว
ไปไหนไปเล่นวังน้ำเขียว เอากลับมาแล้วเหรอ เห็นว่าไปวังน้ำเขียว
วันนี้เขาจะขั้นสามขั้นเลย
มันมีกี่คันแล้วของ
แม่ขั้นละสามขาหมดเลย
วันนี้กี่คัน วันนี้ออกหมดเลย คันละ 20,000 คันละ 20,000 ขายด้วยคันละ 20,000 เอาไปไว้กับสาวน้อยหมดคันละ 20,000 จะขายทิ้งอะไร
กะว่าจะขายรถแห่ไปกับสาวน้อย
คนเราเมื่อมองกันแล้วมัน ไม่มีอะไรเอาเปรียบกันก็ดีเนาะ ดี
เพลงยังก่อน
ก็รู้อ่ะ
แจ้งหน้าที่เหรอ
สาม
เจ๊จะไปหลวงพ่อเลยเดี๋ยว
โอ้รออีก2 สัปดาห์ครับประกาศ ตอนนี้อัดเป็นเทปเป็นเทปไว้แล้วเดี๋ยวจะรอต้องรันสดๆประมาณเดือนธันวา ครับฝากเชียร์ด้วยเด้อทีมสีแดง
ไอ้นี่
มาก้างพยักมาหมวดฉุมครับ วันนี้มาขอพรให้ ประสบผลสำเร็จวันที่ 21 กับ 23 เนาะแล้วก็วันถัดไป จัดหมอลำจ้างหมอลำสาวน้อยให้ปิดวิก
เดินทางปลอดภัย
มาพี่โกลูมา เฮงปังปัง21 23นี่ให้
ก็จะไปละ
คนลุ้น
โอเคเจอกันครับ
สังกะสีไปเลย
ไปก่อนนะพ่อ ไปก่อนครับยายไปก่อนนะครับ แม่ไปก่อนเด้อ ก่อนอยู่ดีไม่แห้งไปก่อนนะ ล็อกอ๋อเหรอ เมื่อคืนนอนสวัสดีไหน
ตี 5
วันนี้เลยแบบนอน เกิน
เจอกันสตึก เจอกันสตึก
ไปวังน้ำเขียว
เดี๋ยวรออุ้งอิงจะร้องรถแห่อยู่
พ่อกันชัยจะไปร้องเพลงรถแห่
ไม่ รอร้องรถคันใหม่ของไทยรถแห่ ร้องเลย3 เพลง
จัดไป
รถไทยรถแห่มันมีแต่วัยรุ่นนะจ้ะ
เราก็ขายความแปลกไง
มันมีแต่วัยรุ่นแบบ
เราขายความแปลกไง
เด็กน้อยเด็กน้อยแหม่
อ๋อเหรอ ก็แล้วแต่ ทำไมไม่ไปอยู่วงวัยรุ่นล่ะมาอยู่ทำไมวงคนแก่
ไม่ได้เป็นหมอลำ
ฮะ
ไม่ได้เป็น
นี่ก็ไม่ได้เป็นหมอลำ นี่เป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เก่า
ยูทูบเบอร์ไม่ใช่เก่าธรรมดานะ
เก่า
เก่า
เฮ็ดแต่ก่อนบ้านก่อนแมงเพิ่นวุ่นแหม เก่านะ
แต่ประเด็นยังหนีหลายบริษัทเนาะ
นี่ก็เจ้าของซื้อรถเองเนาะ เอามาซื้อกับพี่เนี่ยนะ
บ่ซื้อก็บ่ได้ขี่เด้ ไม่มีหนี้ก็ไม่มีของ
ใช่ไหม
เอาจริง
ถูกต้อง
จะรอไปถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอตายก่อน ไม่มีหนี้
ได้ไงเนี่ย
โอ้ไปแม่ไป ไปถ่ายกับน้องพ่น พ่นไป
อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
เอากุญแจสตาร์ทรถไม่รอเลย ฮะไม่ติดกุหลาบแดงไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม